ครับ สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 10 นาฬิกากว่าๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านนะฮะ พบกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ นี่ไม่ได้อยู่ในสวนนะ อยู่ที่คอนโดนะครับ ก็จะมีเสียงนก เห็นไหมมีเสียงนก บรรยากาศ วันนี้อากาศเย็นนะครับ เหมือนจะมีหมอกในตอนเช้านะครับ <laughs> นะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่อุ๊บจะนำมาเล่ามาฝากให้กับ แฟนคลับพี่อุ๊บนะครับ อันนี้ ตัดกันเลยนะครับ <laughs> เช้าทำบุญชุดหนึ่งสายๆอีกชุดหนึ่งนะครับ ชมพูกับฟ้าตัดกันเลยมีดำแจมนะครับ ครับ อาการป่วยดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าถือคติว่าห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย เพราะว่าคนน้องหมาน้องแมว รอคอยพี่อุ๊บกันอยู่นะครับ <laughs> ป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้ตายไม่ได้ครับ คือสโลแกนของพี่อุ๊บครับป่วยเต็มที่ก็แค่วันเดียวกินยาแล้วก็หาย ที่สำคัญที่สุดอยู่ที่กำลังใจนะฮะกำลังใจจะทำให้เรามีจุดเป้าหมายนะฮะมีจุดชี้ชัด มีพลังในการที่จะต่อสู้โดยการต่อไปนะครับนะฮะเช้านี้ก็เมื่อเช้านะครับไปทำบุญนะครับให้กับน้องชายนะฮะจากจักรพันธ์ถมมานะฮะแล้วก็ผู้สูญเสียเหตุการณ์ยิงที่โคราชนะครับของน้องชายก็พิเศษหน่อยก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง ซึ่งน้องชายชอบนะฮะเมื่อคืนก็คุยกับแม่น้อยนะแม่จ๋าจัดนะแม่น้อยก็อยู่ที่วัดทุกวันอยู่แล้วนะฮะอยู่ที่คณะสงฆ์นะฮะที่จังหวัดชัยภูมิ แม่น้อยก็จะไปช่วยทำอาหาร ช่วย ล้างถ้วยล้างชาม ขัดห้องน้ำนะครับ ก็ถือว่าทำบุญทุกวันอยู่แล้ว ก็คงไม่มีอะไรพิเศษไปกว่านี้นะครับ เห็นบอกว่าเมื่อวานกับเมื่อคืนมีนักข่าวทีวี มาดักเต็ม หน้าบ้านเลยครับแต่แม่น้อยก็ไม่ได้ออกมานะครับเพราะว่าอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความทรงจำนะฮะคงไม่อยากมาสัมภาษณ์อะไรแต่เวลาคุยกับพี่อุ๊บก็จะมีเสียงหัวเราะเสียงรอยยิ้มคือ เราคุยทางโทรศัพท์แต่เห็นเลย เห็นถึงรอยยิ้ม ความสุขความดีใจท่านก็จะคุยกันเรื่องสาระทุกสุขดิบคุยกันนานเลย เวลาคุยกับแม่น้อย ท่านก็ไม่อยากจะวางสายนะเดี๋ยวบอกว่าถ้าเหตุการณ์ ดีขึ้นก็จะไปหาท่านที่ชัยภูมินะครับ ก็ ทุกๆคน FC ของคุณแม่น้อยก็ฝากความคิดถึง และก็อยากเห็นภาพที่พี่อุ๊บ ไปหาแม่น้อยแล้วก็ไปกอดแม่น้อยด้วยนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คิดว่าตอนนี้เหตุการณ์ดีขึ้นอะไรๆก็ดีนะครับ ทุกคนก็ยังอยู่อย่างสงบที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นเรื่องราวของ วิบากกรรม ซึ่งทุกคนไม่อยากให้เกิดนะฮะ ซึ่งเกิดแล้วเราจะต้องผ่านวิกฤตอันเลวร้ายอันนั้นมาให้ได้ ซึ่งแม่น้อยก็สามารถผ่านจุดนั้นมาแล้วโดยมี พี่อุ๊บให้กำลังใจ <laughs> นะครับ ก็จะพยายามดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับ ก็บอกท่านเสมอว่าเปรียบเหมือนพี่อุ๊บ เป็นลูกเป็นหลานญาติผู้ใหญ่ของท่านคนหนึ่งมีอะไรเดือดร้อนหรืออะไรที่พี่อุ๊บช่วยได้ก็จะช่วยตลอดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านน่ารักนะครับ คุยกันแบบโอ้โห เวลาคุยท่านมีความรู้สึกว่าเห็นรอยยิ้มของท่านเลยอ่ะนะจากน้ำเสียงจากการพูด <laughs> นะครับ ท่านบอกว่าท่านเกรงใจ ไม่กล้าโทรหาพี่อุ๊บพี่บอกโทรได้เลย ท่านยังบอกเลยต้อง บอกว่าพี่อุ๊บมีบุญคุณกับท่านพี่บอกอุ้ยไม่ต้องขนาดนั้น ถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และพี่อุ๊บก็เชื่อในเรื่องของภพภูมิของเมื่อชาติที่แล้ว แม่น้อยแล้วก็จะ คงจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่อุ๊บคือเขาบอกเลยว่าสมัยก่อน ท่านทั้งสองช่วยเหลือพี่อุ๊บ พอกลับมาชาตินี้พี่อุ๊บถึงมาช่วยเหลือท่าน มันเป็นการทวนกระแส สวนกระแสเลยคนด่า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 เยอะมากนะฮะแต่หลายๆคนก็เข้าใจนะฮะมีอย่างที่บอกว่ามีด่าก็ต้องมีชื่นชมนะครับ ก็ถึงบอกว่าเงินที่ท่านร่วมทำบุญนะครับ เราไม่เรียกบริจาคดีกว่าเนาะเหมือนแบบ เราทำบุญนะครับ ทุกคนก็ คือสบายใจได้เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นถึงแม่น้อยอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นบัญชีของแม่น้อย ซึ่งแม่น้อยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาอย่างณที่นี้ด้วย และเงินส่วนหนึ่งก็ไปใช้หนี้ให้จากประมาณล้านหนึ่งอีก1,500,000ก็ซื้อบ้านที่โคราชบ้านที่เกิดต้นปัญหานะครับ แม่น้อยก็ยังไม่ค่อยได้ไปดูเลย แต่ซื้อเพื่อเป็นอนุสรณ์นะฮะเก็บไว้นะฮะเหลือประมาณ30 แสนท่านก็เก็บไปใช้ในยามบั้นปลายชีวิตนะครับ ท่านก็อยู่ดีนะครับที่บ้านชัยภูมิกับน้องสาวพี่สาวนะฮะก็เย็บเสื้อผ้าห่อขนมบ้าง แล้วก็มีแมกนัมเป็นสุนัข ที่อยู่ในค่าย แล้วจ่าจากก็นำมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กเลยแต่แมกนัมดุมากเห็นบอกว่าตัวใหญ่ไม่เอาใครเลยเอาคือพอจ่าจากเสียไปเขาก็แบบ เหมือนซึมซึมหงอยๆเหงาๆนะครับดุมากแต่แม่น้อยก็ดูแลตามอัตภาพแล้วก็ ล่ามโซ่บ้างปล่อยบ้างดุดุมากนะครับคงจะคิดถึงเจ้านายนะครับก็นี่ใกล้ใกล้วัน ตรุษจีนวาเลนไทน์มารัวๆเลยแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็จะสอบไล่กันนะครับพี่อุ๊บก็ส่วนสถาบันของพี่อุ๊บนะฮะครูอุ๊บก็คงจะเปิดเร็วๆนี้นะครับนะฮะคงไม่นานหรอกนะครับก็จะได้มาเจอกันนะครับก็คงจะเตรียมการสอนเรียกว่า คอร์สนี้ซัมเมอร์นี้จะต้องเข้มข้นนะอรังปังปุริเย่แน่นอนเลยนะครับFC ที่อยู่เมืองนอกถ้าจะบินมาเมืองไทยบอกล่วงหน้านะลูกจะได้ไปพาอันนั้นเลย เหมาเลยจองเลยเพื่อเป็นไกด์ให้คิดไม่แพงพาชิมอาหารพาเที่ยวถ่ายรูปพาออกงานใครจะมา ติดต่อมาล่วงหน้านะจะได้จัดคิวเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าประมาณ10คนนะฮะที่อยู่เมืองนอกแล้วจะมา ประเทศไทยมากรุงเทพก็คงอีกระยะหนึ่งนะก็จะให้พี่อุ๊บดูแลหมายความว่าพาเที่ยวพา ทานอาหารพาถ่ายรูปหรือไปสถานที่สำคัญต่างๆก็ล็อกคิวกันได้เลยนะครับคิดไม่แพงนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะนำมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับเพราะว่าชีวิตนี้ก็มีพวกเขานะครับเนี่ยอยู่กับเขาแล้วก็จะมีความสุขนะครับส่วนงานต่างๆนะฮะเดี๋ยวก็คงจะต้องอัปเดตกันนะว่างานอะไรยังมีต่อเนื่องไหมนะฮะสงกรานต์จริงๆมี 2-3 งานนะมีเพชรชบูรณ์มีนครนายกมีแพร่เดี๋ยวดูทีหนึ่งว่าจังหวัดไหนยังจะโอเคไหมนะฮะส่วนอุดรธานีเดือนมีนาก็มีนะครับเดือนเมษาก็มีนะครับก็เป็นงานเกี่ยวกับการประกวดแล้วก็เป็นงาน บวงสรวงพญานาคด้วยแล้วก็มีงาน Top Model Thailand นะฮะ10 จังหวัด10 ที่นะครับซึ่ง ผ่านไปพ้นไปที่หนึ่งแล้วที่โชว์ดีซีรอบภาคกลางกรุงเทพที่ครูอุ๊บครูชาไทยเป็นกรรมการก็จะมีอีก ครั้งที่2นะฮะที่พัทยา 28 กุมภาพันธ์นะครับแฟนคลับพี่อุ๊บอยู่ใกล้มาให้กำลังใจมาถ่ายรูปกันได้นะครับรับรองพี่อุ๊บตัวจริงเสียงจริงนะฮะ หน้าไม่ไหวหลังไม่หลอกปฏิบัติตัวเหมือนเดิมทุกอย่างพูดจริงนะฮะพูดกี่ครั้งก็เหมือนกันทุกครั้งไปนะครับตรงนี้นะครับ วันนี้ก็มีความสุขเนาะเดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตตอนค่ำๆอีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้ขอให้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งสำหรับ FC พี่อุ๊บทุกท่านนะฮะนำบุญมาฝากแล้วนะครับคงจะรับบุญกันทั่วหน้านะครับส่วนเรื่องราวของพี่เตี้ยมช.ก็ยังจะดำเนินการต่อไปนะเห็นดร.สุรินทร์เมธานีบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปที่อะไรอะ ที่เกี่ยวกับเรื่องพี่เตี้ยนะฮะก็ยัง ช่วยเหลือพี่เตี้ยเพราะว่า คิดดูบางครั้งช่วยคน เราก็เสียใจเราเสียความรู้สึกนะฮะกับสิ่งที่ได้ตอบแทนมาช่วยน้องหมาน้องแมวดีกว่านะฮะก็มีพี่เตี้ยมชนะฮะมีน้องแจ๋วแหววขายพวงมาลัยที่จะต้องยังทำงานคือจังหวะน้องแจ๋วแหววเข้ามาพอจะดีจะดีพอจะเก่งจะเก่งจะเก่งปุ๊บโควิดก็มาเลยก็ต้องหยุดเบรกก็ต้องมาเรียนต่อ <laughs> ไม่เป็นไรครับอายุยังน้อย9 ขวบเองยังมีเวลาที่จะเก็บเกี่ยวงานในวงการบันเทิงต่อไปได้อีกนานเลยส่วนเรื่องกกอก The Series นะฮะก็ณเวลานี้ก็คงจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรแล้วนะฮะเดี๋ยวก็คงทำตามหน้าที่เดี๋ยวปรึกษาคุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าว่าเรื่องราวที่เราจะไปฟ้องศาลแพ่งคดีแพ่งใช่ไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องการนำรูปภาพพี่อุ๊บไปใช้โดยไม่รับอนุญาตไปรับบริจาคนะฮะก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับคงจะทนายโนบิตะก็โทรมานะฮะก็อัปเดตกันแล้วว่าปรึกษาทนายแล้วว่าเดี๋ยวจะไปวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราเรามาปกป้องชื่อเสียงของเรานะครับตรงนี้คือมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับใครทำผิดมันก็ต้องได้รับโทษนะส่วนเรื่องคดีคนร้ายก็เป็น เรื่องราวของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่จะต้องจับคนร้ายตัวจริงมาให้ได้นะครับพี่อุ๊บก็ไม่เกี่ยวข้องแล้วแต่ก็จะมี คนที่น่ารักบางคนนะที่กกอกนะอย่างป้าถอนก็จะโทรมาหาตลอดนะฮะคุณกิกคุณนิวก็เราก็ยังมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีมีความรู้สึกที่ดีกับคนบางคนนะฮะอย่างที่บอกว่าคนบางคนที่ อาจจะไปด้วยกันไม่ได้ศีลไม่เสมอกันเราก็ถอยห่างดีกว่าเราก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับต่างคนต่างอยู่นะครับบางที การที่เราถอยมาเราก็รู้สึกว่าดีทีนี้ มันก็เป็นบทเรียนนะฮะสำหรับเราเมื่อเราจะช่วยใคร เราจะต้อง ตรวจตานะฮะจะต้องคืออย่ารีบร้อนนะฮะ <laughs> นะฮะก็คงจะ ใช้อะไรล่ะดุลยพินิจนะฮะดุลยพินิจนะฮะดู ต่อกันต่อไปว่า ถ้าเกิดจะช่วยใครแล้วจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะขอส่ง ความสุข ความสวัสดีมีชัยสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกับ FC พี่อุ๊บทุกๆท่านไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับอาการตอนนี้ดีขึ้นนะครับตะคริวเป็นที่ขาก็ดีขึ้นทานยานะครับเมื่อคืนโดนยัน5แถวเต็มเลยเนี่ย <laughs> ต้องใส่เสื้อปิดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นของฝากจากลูกรักเขาตีกันแล้วเราไปห้ามเขาเราก็เจอลูกหลงเลย <laughs> เดี๋ยวยืนหน่อยนะจะได้เห็นชุดสวยๆนะยืน เดี๋ยวยืนหน่อยจะได้เห็นชุดสวยๆ สีสดเลยสีสดเลย ครับโอเคนะครับขอปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะครับแสงสวยเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ